ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Minnie Chanel อีกแล้วนะคะ อ้าววันนี้ก็มาอยู่กับเกม The House ภาคสุดท้ายแล้วใช่ได้เย้ เกม The House ภาคสุดท้ายแล้วค่ะ นี่เป็นภาคสุดท้ายที่บริบูรณ์ไปเลย นะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมอื่นต่อนะคะ อะไรอะ เกมอื่นที่ต่อไปไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะ ต้องดูก่อน ถ้าชอบ ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็เม้นมานะคะ เม้นมา เอาเกมที่ว่า เอ็กซ์ พี กับ Windows เจ็ด เล่นได้อะ คือแบบ มีคอมแบบเก่ากำกึก <laughs> แบบภาษาเหนือเก่ากำกึก คือแบบเก่าเก่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ Windows เอ็กซ์ พี บางครั้งมันก็เล่นไม่ได้ บางครั้งก็เล่นได้ค่ะ ถ้าไอ้ส่วนแบบถ้า Windows เอ็กซ์ พี เล่นได้ก็เอามานิดน้อยๆนะคะ เพราะว่าอะไรหนึ่งหนึ่งนะคะ คือแบบว่ามันช้ามากค่ะ คลิปที่แล้วอาจจะประมาณสองนาทีหรือสามนาทีหรือว่าหกนาทีเจ็ดนาทีนะคะ ตอนนี้ก็กระพริบกระพริบหา สวรรค์วิมานอะไร ช่วยกันดูนะคะ เฮ้ยมาแล้ว ฮาโลวีน ฮาโลวีนมาถึงแล้ว เย้สามสิบเอ็ดตุลาใช่หรือเปล่า ใช่ไหม อ่ะ กดอะไรได้บ้างตอนนี้นะคะ เราก็ลองกด ไอ้ไฟ คัทเอาท์ใช่ไหม กดกดกดแล้วมากดของฟักทอง กดคัทเอาท์นี่ไง มีใบนี้แล้ว คนนี้ใครหน้าตาหล่อเด็กเมื่อกี้หรือเปล่า ที่น่ากลัวน่ากลัวเมื่อกี้ กดไปเรื่อยๆ กดฟักทอง ปิดไฟได้ไหม เสียงมาแล้วค่ะ เสียงมาแล้วค่ะ ตึกตักแล้วค่ะ ขาลอยไปแล้วค่ะ อันนี้กลายเป็นอะไรคะ เหมือนเดิมค่ะ อ่า ดูเลย กดบ่อยๆนะคะ นี่กดอะไรได้บ้าง หน้าต่าง หน้าต่าง มองเลย มอง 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 กดอะไรอ่ะ เสียงวิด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 เหมือนลมเลย กดอะไรได้บ้าง กดตรงนี้ได้ไหม อ่า เฮ้ย กดไม่ได้แล้ว เปิดอะไรได้บ้างเนี่ย อีตุ๊ก อีฟักทองก็ยังไม่ได้นะคะ กดตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปิดไฟ ปิดไฟก็ยังปิดไม่ค่อยได้แล้ว อุ้ย เลือดกระจายค่ะ อ้าว จะลาจากกันแล้ว เอาแบบขอน่ากลัวน่ากลัวฉันดูสักนิดนึงได้ไหม ก็จะจากกันแล้ว เอาแบบมาโดยไม่รู้สึกตัวแล้วฉันกรี๊ดอะอะไรประมาณนี้ล่ะ ฉันให้ฉันหน่อย อืม เปิดไฟไม่ได้เอ้ย เฮีย ขอโทษค่ะ ก็จบไปแล้วหรือยัง เปิดไฟหน่อย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ แบบขอโทษนะ เมื่อกี้พูดอะไรไป กดนี้ได้แล้ว เออ หัวเด็ก เห็นไหมเห็นไหมเห็นเงาไหม เดี๋ยวน่ากลัว อันนี้กดอะไรได้บ้าง ไฟได้ไหม กดอะไรได้บ้างอะคะ อุ้ย ไฟไปแล้ว หัวหายไปแล้ว เอ้า กระดาษหายไปแล้วนี่ หายไปแล้วก็หรอ ไปไหนแล้ววะ เอ้ย โอ้จะตาย อุ้ย หัวแวกร้อนมาอีกแล้ว จบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่ตอนนี้จบแล้วจบเลยนะคะ เพราะว่าจบแล้ว เออค่ะ จบแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมมาโดยตลอดนะคะ ตอนนี้เดี๋ยว House จบแล้วไม่รู้จะเล่นเกมอะไรต่อนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมเรามาตลอด นะคะ แล้วก็ขอบคุณเกมที่มีให้เล่นนะคะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้จบแล้วค่ะ เย้ ทะดา บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าไม่รู้จะเป็นเกมอะไรนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย